ครับสวัสดีครับ
ยอดมากครับสวยมาก
ไงบ้างเอ่ย
โอ้ยมีแต่คนถามหาพอเราห่างกันก็มีแต่คนถามหา
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์แต่ว่าเราจะขึ้นรถมันขึ้นไลฟ์ไม่ได้สวัสดีครับ
เออใช่
อ้าว
สวัสดีครับ
เจอกันแล้วเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดมากๆครับ
สวยไหม
ประสบการณ์ใหม่
โอ้โหประสบการณ์ของไปพังงาแบบเยี่ยมมากครับพี่
บรรยากาศโดยรอบ
สวยมากพี่เติ้ล
สวยมากนะ
สวยจริง
นี่
สู้กับเน็ตบ้างสู้อะไรบ้างก็แบบสวย
เออแต่
เออ
มากไอ้ตรงที่ลอดถ้ำอ่ะ
สวย เป็นไงได้พายเรือลอดถ้ำไหม
ไอ้แคนูอ่ะสวยมากสวยมาก
เออ
สวยมากพี่เติ้ล
เอาน้องอยู่ลำนี้ใช่ไหม
เตไหม มานี่ก่อน
เฮ้ยไม่ถ่ายน้องเต้กันตรงนี้กันครับ
นู่นไงนู่นไง
ไม่พี่ชายใช่ไหม
อันนี้น้องเต้
อ๋อนู่นพี่ชายน้องเต้
เต้มานี่ก่อนเร็ว
น้องตั้มน้องตั้มอันนี้น้องตั้มน้องตั้ม
นี่ ดูคู่แฝดเตก่อน
น้องตั้มน้องตั้ม ดูคู่แฝดมันข้างๆก่อน
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เป๊ะไหม
เป๊ะ
ใครหลอกกว่าเนี่ยเลือกไม่ถูกอ่ะ เลือกไม่ถูกเลยนี่เอามา
เออ
สวัสดีครับหน่อยเดี๋ยว
สวัสดีคร
อันันี้เป็นพี่ชาย
บ เตครับ
เต พี่ชายเตน่ารักน่ารักน้องน่ารักเหมือนกัน
น้องๆก็กำลังจะขึ้นเรือแล้ว
น้องกำลังขึ้นมาพอดี
นี่น้องๆ
เหนื่อยไหม
เหนือแดดร้อนแต่สนุกครับ
สนุก แล้วสนุกไหมสนุกได้พายเรือไหม
ได้พายครับผมพายเอง
เออ พายเองด้วย
จริงเหรอ
โอ้
เป็นไงบ้าง
แต่ผมพายยากพายยาก
พายยากถ้าคนไม่เคย
เป็นไงบ้าง
แต่สนุก
พายจะพายยาก
แต่สนุกครับ
พังงาโอเคไหม happy ไหม
บรรยากาศดี happy มากครับ
เดี๋ยวมาอีกนะ
แล้วถ้ามารอบหน้านะทะเลสวยกว่านี้อีก
ชอบชอบ ผมชอบมาก
ชอบมากใช่ไหม
อันเนี้ ยคือเขาเรียกทะเลใน
โอ้
เมาเรือไหมถามก่อน
ทะเลใน
ไม่ครับ
เออสุดยอดเตเมาไหม
เตน่ามาครับ
มันจะเมาน้องๆไม่ค่อยได้ขึ้นเรือใช่
เออ
ใช่
ใช
ไหม
ใช่
มันจะโคลงเคลงหน่อย
่
แล้วส่วนมากเด็กๆน่าจะชอบอยู่หัวเรือ
ใช่
ซึ่งหัวเรือเนี่ยจะโดนคลื่นมากที่สุด
อื
อ่าจริงๆอ่ะถ้าจะไม่อยากโดนคลื่นอ่ะต้องอยู่ประมาณกลางๆ
ม
เป็นกลางกำลัง
ถึงท้ายเรือ
อืม
เพราะหัวเรือมันจะกระทบคลื่นแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆวัยรุ่นน่ะเขาจะชอบกัน
แต่บรรยากาศดีครับ
เห็นไหม
ชอบชอบ
สุดยอดใช่ไหม
ทุกคน happy หมดมาเที่ยวพังงานะ
ครับ
นี่รอรับนี่น้องๆกำลังขึ้นมานะคะทุกคน
มาแล้ว ไป แล้วคุณแม่เป็น
พี่ท่านครับเขาเรียกว่าคลองเคียนเหรอครับ
คุณแม่ไปรอ
คลองเคียนจ้ะคลอง
คลองเคียน
ที่นี่
เคียน
อ๋อ
ตำบลคลองเคียนนะครับ
ครับ เออ
คลองเคียน
คลองเคียนนะที่ท่านนะ
ครับผม
โอเคเพื่อที่จะแบบไปต่อไปที่เสม็ดนางชีอีกรอบหนึ่ง
อ่าใช่สเปนนางชีเนี่ยจะอยู่ตำบล
โอเคครับ
เออเลยตำบลท่าอยู่มันก็ติดตำบลคลองเคียนนี่แหละใช่แต่เป็นพื้นที่รอยต่อตำบลท่าอยู่ครับก็ไม่ไกลนะครับจากนี้ไม่ไกลกัน
อ๋อ ใช่ครับ
นะครับ
ไอพี่เติ้ล
น้องนาวอยู่ไหนไม่รู้ครับ
คุณเหมียวสวยมากนะครับมารอต้อนรับตรงนี้นะฮะ
นุกไหม ชอบไหม เดี๋ยวไปเมืองสกายวอล์กก็ไม่หลอนละ แต่สนุกไหม
ก็สนุกครับ
นุกไหมสนุกไหม
สนุกมาก
เออ
แล้ว
เป็นไง นี่จอดตรงนี้ไปกับเมียไหม ไปพร้อมเมียไหมยังในรถยังนั่งได้แล้ว อ๋อ จ้า วิดีโอเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยหลบไอ้นี่แป๊บเดียว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมือถือไม่หมดนะพี่เอ็มเดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายเครื่องเมียไหม เออโอเค เต้ว่าหมดแรงแล้วเต้บอก อ่ะ สจเติ้ล ถ่ายกับน้องๆไหม
ได้ครับได้ครับ
เดิน
พ่อป๊อปก็มาน้องตั้มก็มานะพี่ชายน้องเตนะครับน้องเดียมาด้วยนะครับให้เห็นนะครับว่าคลองเคียนฮะ ท่าเรือก็แตกเหมือนกันนะครับผมสุดยอดมากๆโอ้โหไป ลุยกันต่อคุณผู้ชมครับ นะฮะตอนนี้เราอยู่กับบรรดาพี่ๆน้องคลองเคียนนะครับที่ต้องบอกว่าน่ารักมากๆนะครับในการต้อนรับคณะหมอนทองเพื่อที่จะส่งต่อพวกเราไปที่เสม็ดนางชีนะครับ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้นะฮะแต่ว่าท่านนายกบอกนะครับ ถ้าเธอไม่มาต่อแปลว่าไม่ถึงพังงานะครับต้องไปที่เสม็ดนางชีเท่านั้นนะครับก็เลยต้อง มาร่วมถ่ายบรรยากาศให้กับทุกคนได้ดูนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นต้อมก็จะเดินทางนะครับหารถไปที่ภูเก็ตต่อนะครับเพื่อที่จะไปหา ที่ทางนะครับในการที่จะไปถ่ายทอดนะครับพาไปดูบรรยากาศที่สะพานหินในการเจอกับพี่น้องนะครับชาวภูเก็ตกันต่อในวันที่13นะครับ ใช่ ร้อนมากครับทุกคนร้อนมากสจเติ้ลนะฮะ แล้วก็มีสจหลิมนะฮะที่ ดูแลในเรื่องของทางคลองเคียนตรงนี้นะครับเมื่อคืนท่านสจหลิม แลกเบอร์กับต้อมอยู่บอกว่าถ้ามาที่คลองเคียนสามารถโทรมาหาท่านได้เลยนะครับท่านจะรอต้อนรับเพื่อพาไปเสม็ดนางชีนะครับสจแบบน่ารักมากครับมีแต่สจหนุ่มๆนะครับส่วนน้องๆชนะที่เกาะปัญญี 2-1 นะครับ ภูเก็ตที่พักแพงเดี๋ยวต้องไปหาที่ถูกๆได้ครับไม่เป็นไร ไม่แน่อาจจะพักกับเพื่อนหรือหาที่ถูกๆพักนะฮะ แดดร้อนมาก หรือไม่อาจจะรวมๆเช่ากับแม่น้องเตอะไรเงี้ยก็คุยกันไว้อยู่นะครับว่าอาจจะรวมๆอยู่ด้วยกัน ต้องไม่ได้ขับรถมาเองครับต้องนั่งรถต้องนั่งเครื่องมาครับแล้วก็พี่อ้ายกับพี่หานมาส่งที่พังงาครับ แล้วก็หลังจากนั้นต้องก็เช่าโรงแรมอยู่แล้วก็เสร็จจาก
แอดโดนเบียดแล้วระวังตกนะครับระวังนะครับที่สูงหน่อยนะครับ นี่ครับท่าเรือ บ้านคลองเคียนนะครับบ้านคลองเคียนนะครับ โอ้โหประชากร มาหน้าแน่นมากเด็กๆนักเรียนเยอะครับโอ้โอ้โอ้ใจเย็นลูกระวัง จานฮอตมากใช่ครับฮอตกว่าเด็กๆครับ พี่สกลเขาเรียกพี่สกลเขาบอกพี่สกล เขาบอกว่าพี่สกล โอ้แอดเข้าไม่ถึงครับออกขอดูอยู่นอกนี่แหละครับ ถอยก่อนนะครับขออนุญาตนะถอยออกก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้องๆจัดคิวก่อนนะครับผม พี่ๆน้องๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับขออนุญาตถอยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้น้องจัดคิวก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวลูกเอาออกมาก่อน หลังช่างภาพนะครับหลังช่างภาพก่อนครับ รบกวนใช่ครับหลบช่างภาพหนึ่งครับผม
ทำมาเลยทำมาเลย
เดี๋ยวขอให้ช่างภาพถ่ายก่อนนะครับมองกล้องนี้นะครับมองกล้องนี้นะครับ
เอาละครับเร็วๆนะครับ พร้อมแล้วทั้งหมดครับพร้อม1 2 3ครับนะครับ เฟรมหนึ่งนะครับ
เอาขอพี่ชด
ขออีกกล้องหนึ่งนะครับ ร้อนเลยครับโอเคครับเรียบร้อยครับเชิญเลยครับขอแค่ ร้อนร้อนร้อน
สักครู่นึงนะครับ
ขี่คอใครได้บ้าง
เยอะเลยครับพอลูกเยอะน่าจะไม่ร้อน
ไหม
ไปเลือดออกไปเลือดไปเลย ไปนั่งเลยลุกไปนั่งเลยไปนั่งเลย
ตอนนี้คนเต็มอยู่เลยครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตยืดไม้ก่อนมันจะได้แค่ไหนแป๊บนึงฮะ เพราะว่าคนเต็ม แป๊บนึงนะยืดไม้แป๊บนึง ไม่ได้มองไม่เห็นเลย ก็เลยตั้ง balance ไม่ได้มองไม่เห็นหน้าจอเพราะว่าแสงมันเยอะ
ไปเลยมาใส่ข้ามา เอาจุดก่อนจุดก่อนเอาจุดก่อน
นี่ พ่อรองครับเฮ้ยเลยได้เต็มเลย เฮ้ยเลยครับ เฮ้ยเลย เฮ้ยเลยครับ เฮ้ยเลยครับ ไปเลยน้องไปเลยน้องไปเลยน้อง
เป็นชาติเลยจ้า
โอ้ยโทษครับโทษครับมาโทษทีครับมา
เข้าใจกูวัดขึ้นเร็ว
อืมเข้าใจน้องๆเนาะ
ๆใช่ใช่
อากาศร้อนอันนี้ต้องพลิกกล้องกลับมาไหมถ้าเราถ่ายแบบนี้มันได้ไหมคะพี่ <laughs> สจเองยังร้อน แต่ก็คือถ้าร้อน
ก็เอ็นดูน้องๆที่มารอรับด้วยนะครับแต่ก็ความปลอดภัยของน้องๆต้องมาก่อนนะครับ
ได้ค่ะอ๋อถ้าแบบนี้ได้ใช่ไหมโอเค เองเสียบสายนะคะ
กลับจากเกาะปันหยีนะทุกคนน้องๆที่หมอนทองนะคะ ก็มาขึ้นรถไป เสม็ดเกาะเสม็ดนางชีทุกคนนี้ที่เด็ดที่ดังอีกที่หนึ่งของจังหวัดพังงานะจ๊ะ